โดยพี่น้องครับที่ อพยพมาพักพิงที่ศูนย์อพยพ สนามกีฬาช้าง ที่บุรีรัมย์นะครับ มาแต่ไสครับเนี่ย มาแต่
ใช่ค่ะ
มาแต่อำเภอบ้านกวดจ้ะ
บ้านกวดบ่อ๋อ
จ้ะตำบลโนนเจริญ
อ๋อส่วนมากมาจากทางพุ่นหลายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เป็นจังไดค่ะอยู่เฮือนอยู่ซ่านถูก อันนี้บ่
มันก็ เดือดร้อนอยู่ค่ะ
มาตั้งแต่มื้อใดคะนี่ มาตั้งแต่มื้อใดคะ
มาแต่หมู่บ้านล่ะ
อืม
นอนได้คืนหนึง
อ่ะนอนอยู่นี่บ่
นอนอยู่เนี่ย
นอนอยู่สีเลยบ่ เอาคือบ่ไปนอนข้างบนน่ะ
กำลังย้ายขึ้นไปมื้อนี้เพิ่นกำลังมากางเต็นท์ให้มื้อนี้
ค่ะ
อ๋อ
เราเอารถอะไรมาค่ะนี่
รถเก๋ง
เอาแล้วนอนกันจักคนดิคนวันนี้
ค่ะ
นอนกันจักคนน่ะ
นอนอยู่นี่เด็กน้อยสาม
อืม เจ้าของก็นอนนี่คือกัน
ค่ะ
เอานอน
กันกองกันอยู่นี่เบิดทุก
เอานอนครบได้นอนพอดีติ
คนหนึงนอนอยู่ในรถ
อืม
วันนี้ก็อีกสี่คนก็นอนอยู่
อืม
ก็ยังดีเนาะค่ะฝนบ่ตกแม่นบ่ค่ะตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อคืนนอนบ่หลับเลยค่ะกังวลเพราะว่าฝนมันจะปล่อยมาเรื่อยๆแม่นจ้ะ
มันทำท่าสิลงตลอด เราเป็นจังไดค่ะอยู่แถวบ้านเสียงดังแฮงบ่
ดังค่ะเดี๋ยวนี้ก็ยังคือกัน
อ๋อตอนนี้ก็ยังมี
พี่ชายอยู่บ้าน
ค่ะส่งข่าวกัน
ค่ะ
โอ้ยพ่อมันก็ไปยากมายากเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
มื้อนี้ว่าสิบ่ให้เพิ่นอยู่นี่ดอกสิให้อันพี่สาวเพิ่นอยู่ อำเภอสตึกนะ
ค่ะ
มาหับไปอยู่นั่นเพราะว่าทางบ้านนี่คือสิหลายมื้ออยู่
ค่ะ
อืม
โอเคสู้ๆเด้อค่ะเด้อ
ครับครับขอบคุณครับผม
อยากออกกำลัง
เดี๋ยวมาถามเบิ่งทางพี่นำ สวัสดีครับผมขออนุญาตถามจักหน่อยได้บ่ครับ โอ้มาแต่บ้านใดเนาะนี่ <laughs> มาจากไหนกันเนาะครับ
มาจาก
บ้านกวดเกลือนโอ้บ้านกวด
ค่ะ
โอ้ ครับ <laughs> มาจากมือเลยครับ
ยูทูบเด้อค่ะเด้อวันนี้จาก YouTube เรื่องสตอรี่กับไทยสุรินทร์สัญจร ค่ะ
วันนี้
อันนี้มาจากบ้าน สายโทสิบใต้
มันอยู่ทางไหนนะใกล้ๆกัน
สายตะ
โอ้
ช่องสายตะกูล
อืม
ค่ะเป็นจังไดค่ะอยู่บ้านแถวอยู่บ้านเป็นจังไดได้รับผลกระทบแบบใดเนี่ยค่ะ
อยู่บ่ได้ล่ะค่ะลมปืนถล่มลงมาเลย ติดชายแดน
ค่ะ
อืม
เราบ้านเฮาเฮือนเฮาถือกระสุนบ่ค่ะถือ
หมายถึงว่ามี
ระเบิดบ่ ย่าง
อ๋อ อ๋อ
มีแต่เลย
ข้ามเลยเปล่า
กระตกมันบ่ได้ตกไก่นั่นเลย
ค่ะ
อืม
เราเฮือนเฮานี่อยู่ติดกับเขตนั่นบ่ค่ะติด
ค่ะ
ห่าง3 กิโล
3 กิโลป้าใกล้หรือปวนเนาะ
ทั่วเป็นตะย่านแท้
แต่ว่ามันก็
พากันมามื้อใดคะ
มาเช้ามา
มาเมื่อวานเอาคือได้พากันอยู่นี่บ่ขึ้นไปอยู่ข้างเทิงนำเพิ่น อ๋อเด็กน้อยหลายมากันจักคนค่ะ
เมื่อคืนก็นอนนี่บ่ นอนเทิงรถนี่ผูกเปลนอนเลย ของไผของมันติ
แม่เป็นจังไดแม่ตกใจบ่ค่ะ
โอ้ยตกใจ ค่ะเลย มาสองเทื่อตอนเองค่ะ
อันนี้ก็คือครอบครัวเดียวกันแม่นบ่ค่ะ
จ้าบ้านใกล้กันเลยนี่บ้านติด
พี่น้องกันเลยเนาะ
แล้วเรามาจังซี่ห่วงบ้านบ่นี่บ่ห่วงติ
ห่วง
<laughs> ก็ว่าสิอยู่
แม่ปกติเป็นจังไดเคยเจอแบบนี้บ่ค่ะ
โอ้ยเจอเรื่อยอยู่แต่บ่หักถึงขนาดตัวนี้ตัวนี้ลูกปืนไหลมาเลย
ค่ะ
ลงเป็นบ้านเขาตกแตกเลย
โอ้ มันเขาเอิ้นอันนี้ตั้งแต่เมื่อใดแม่ เริ่ม
เริ่มแต่6 โมงแม่นบ่6 โมงวาน
อันนี้ลูกสาวบ่ค่ะ
ลูกสาวทั้งสอง
โอ้ลูกสาว ค่ะ เป็นจังไดน้องอันมีพอแต่เกิดเหตุการณ์จังซี่เฮาเป็นจังไดความรู้สึกเฮาเคยเจอบ่
หนูเคยเจอแต่ว่าตอนเป็นเด็กน้อยแม่แต่ก็จำความบ่ได้แต่ว่ามารอบนี้พวกเพิ่นสามครั้งแล้วนี่หนูครั้งที่สอง
ค่ะ
โอ้ตื่นแน่แบบบ้านสั่นแบบเป็ดบ่โตบ่ถึกเลย
ค่ะโอ้จักสิว่าจังไดเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ตกใจเนาะ
อันนี้ก็มันเกิดเขาเอิ้นว่ามันฉุก
แม่นค่ะพอแต่ออกรถมาปืนก็ลงตามเลย
ตามเบิ่งข่าวเนาะเห็นแบบว่าเด็กหน่อยอิหยังเสียระเบิดโดนระเบิด
นี่คือทางผู้ใหญ่บ้านแจ้งให้มานี่เลยบ่หรือว่ามาเองก่อนอ๋อ
จ้าเพิ่นเตรียมการมาเป็นเดือนแล้ว
อ๋อ
เขาบอกว่าถ้ามีการ
ได้ยินตุ่มละให้แล่นเลย
เตรียมการเอกสารทุกอย่างให้เตรียมพร้อมคือเฮาต้องเตรียมพร้อมเนาะเพราะว่าเฮาติดชายแดนนะ
บ่รู้ว่าสิเกิดขึ้นเมื่อใดนี่
แม่นผู้ใหญ่ก็บอกว่าคันได้ยินเสียงปืนแล้วก็ฟังเสียงประกาศแต่ต้นก็คือหูแล้วนะว่าต้องมาพักหม่องนี้เพิ่นก็บอกแนวทางแล้ว
คิดว่าจะได้ก็
เฮาได้ยินเฮาก็มาเลยแล้ว
โอ้แต่เจ้าของขนาดว่าแม่ก็อยู่อำเภอปราสาทนะคะอยู่จากนั้น30 โลก็ยังตกใจเมื่อวานติดต่อพ่อแม่บ่ได้ก็จนไห้คือกันเลย มื้อนี้มาจากอุดรเนี่ยค่ะนี่ มาจากอุดรว่าสิมาหับเอาอันพ่อแม่พอดีอันพี่น้องทั้งบุรีรัมย์เพิ่นหับมาก่อนมื้อเช้านี่เพิ่นยอมออกจากบ้านมื้อเช้านี่ จ้า เพราะว่าอันว่าหลังคงหลังคาหยังก็สะเทือนคือกันเหมือนมันก็ดังถึงกันเนาะ
แปลว่าตอนนี้นี่ตรงปราสาทตาเมือนทมนี่คือบ่ให้เข้าแล้วแม่นบ่ปิด
จ้า
โอ้ยยังไม่ได้แล้ว
ก็ย้อนว่าประกาศปิดนี่แหละก็
จังใดก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้าจ้า
มันลงมือก่อนจะค่อยประกาศปิดบ่ ตัวนั้นหรือว่าประกาศปิด
ประกาศปิดก่อนนะ
อ๋อ
เท่าที่ออกข่าวเนาะประกาศปิดเราก็
มันก็ต้อง ปิด
มื้อหลังมาก็เสียงปืน
โอ้
เพราะว่ามื้อนั้น
ประกาศตอนกลางคืน
เฮาเพิ่งไปวังบ่กี่อาทิตย์นี้เอง
ใช่เพราะว่าไปที่ได้ไปเบิ่งก่อนนั้นจักหน่อยบ่กี่มื้อเองบุดบิดเลยเกือบ
โอ้ จังใดก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ เหตุการณ์แบบนี้เฮาก็บ่คิดว่ามันสิเกิดขึ้นอีกเนาะ ในรอบ ในสมัยนี้
ตั้งเป็นสัมภาษณ์เลยว่า
อ๋อ ครับผม อันนี้ก็กำลังแต่มาบ่ครับ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้กันค่ะก็สิได้กลับบ้านมื้อใดเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ
ครับผม บัดนี้เขากางเต็นท์ให้แล้ว บ่ย้ายขึ้นไปข้างบนบ่
ซื้อมาเองครับ
บ่ หมายถึงว่านี่เขาก็กางให้ข้างบนนี่นะ บ่ขึ้น
เพราะว่าเด็กน้อยมันหลายก็
อ๋อ หลายก็เลยเอาอยู่นี่
นอนนำรถก็ได้เนาะ ถึงฝนตกอันนี้มา แต่ว่า
แต่ว่าถ้าฝนตกแฮงมันอยู่บ่ได้ก็ต้องขึ้นไป
จ้า จ้า ครับ จ้า สู้ๆ สู้ๆ ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับผม
สู้เด้อ
แต่ใจ แต่ติดถ่ายนำผมตีเอามา ครับ
พี่เจ้ย สีเขียวหรือสี